สวัสดีพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง อันนี้เหรอทางเข้าเวทีหมอลำ ป๊าดมาแก่แพงแต่พี่น้องบัดนี้ บ่น่าเชื่อว่า เป็นหม้องหมอลำแสดงนะครับพี่น้องครับบ่สังเกตดีๆบ่รู้เดะนี่ ไปไสแม่
จะเอาของไปเก็บรถบัส
ป๊าดทางเข้าเบิ่งหมอลำแหมแคบแรง รถเข้าหลมบ่ล่ะนี่ โอ๊ยมันคือสิถอย ป๊าด คือแคบคักแคบแน่แท้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้าไปจั่งใดล่ะ ป๊าด ว่าแต่ว่าข้างในได้อยู่ ข้างนอกแคบคักแคบแน่พี่น้องรถว่า สิตำกัน ป๊าดพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะเวทีมื้อนี้เราสิอยู่จั่งใดกัน มาแคบแท้สิมีหม้องนั่งบ่ล่ะทางหลังเวที อืม กำลังตั้งเวทีครับทางนี้ ป๊าดเต็นท์หมอลำอยู่ในป่ากล้วย สุดยอดพี่น้องมื้อนี้นะครับ ลุยป่ากล้วยเลย สมกับชื่อว่าเล่นอยู่สวนผักคักอีหลีพี่น้อง เต้นอยู่ไสน้อนี่น้อ โอ้ยเนาะ เล่นอยู่ป่ากล้วยแท้แม่ใหญ่กุ้งนั่งไสเจ้า ในดงกล้วยบ่ห้วยเครือนี่ เอาคือบ่ขึ้นนั่งร้าน <laughs> นั่งไสน้อนี่เนาะ นั่งไสน้อนี่เนาะ เอานี่เด้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว เอาหอมคนเบิ่งหลายแรงพี่น้องเพิ่นเบิ่งหลายแรง
เอาย้ายบ้านก่อน
เอาได้ย้ายติ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ไปไสบัดนี้
ปักตีปักกล้วยบุตร
ลงป่ากล้วยเบิดเลยบ่ เอาคือผูกกันนี่อยู่พี่นี่นะ สิบ่ได้แก้ออกซะก่อนตินี่ อันเต้นนี่แหม ย้ายไปได้หามไปเลยบ่หอม
ฮะ
หามไปเลยติ
เนี่ยก็อยู่พุ่นล่ะ
ป๊าดคนติดตามหลายเด้อหอมมันมื้อคืนนี่เต็มหนึ่ง พาพี่น้องมานำหาอันนี้ เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปคนเบิ่งอั่นพี่น้องเบิ่งว่ามื้อคืนว่าถามหาหอมเต็มเลย เพิ่นว่าน้องน่ารักพะนะโอ้ ฮะ ว่าดีแต่พี่ แดนเซอร์เราเนาะนำดงกล้วยโอ้มื้อนี้ นี่เด้อพี่น้อง คนต้นเหตุเมื่อคืนนะครับพี่น้องเบิ่งหมื่นกว่าแล้วเดะ
ยกซอยไป พี่น้อง
คราวเดียว
ง่ายบ้านไปท้าพูดก่อน
ปกติบ่หลายบ่พี่น้องบ่เบิ่งหลายปานนี้เด้คันถ่ายอันนี้แต่ว่า
อันนี้หนาสดด้วยพี่น้องว่าถ้าได้แต่งหนาด้วยนี่
จื่อได้อยู่
ไม่สดสด
เพิ่นบางคนบอกว่าหอมไม่ต้องแต่งหน้าอันนี้เพราะว่า
พี่เหมียวมาโยกซอยในทอ
หน้ากับผิวได้แล้วว่าซั่น
ฮะ
หลายคนเอาไปเบิ่งไป
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
ในช่องไปเบิ่งคลิปไปเบิ่งย้อนหลังเด้อเบิ่งคอมเมนต์ย้อนหลังพี่น้องอั่นชมว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อแต่เด้อพี่น้อง
อันนี้อาจจะหน้าแตกต่างกันนะครับคู่เมื่อคืนนะ
โอ้ย อันนี้หนาสดบ่ทันได้แต่งหน้า
แต่มันแต่ได้อยู่
พี่เหมีย ว
พี่น้องก็หัวว่าซั่น
ยิงบอลในทอ ย้ายบ้าน ถึงไรทีอีกแล้ว
อันเป็นคนดังอะเด้พี่น้องถามหาเด้นี่
มาในทอ
ป๊าดแดนเซอร์แถวหน้าจากกลาง
พี่เหมียวคอยอุตส่าห์คอยเฮ็ดคลิปอยู่จะไม่ว่ามันข่อย
อ้าว เออๆๆเฮ็ดคลิปอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวนี้ออกปากอะเดะ
คอยสิ มันจะดีขึ้นมาบ่ได้
เออเว้าบ่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวแฟนคลับสิบ่มาเข้า
<laughs>
ไปจ้างเฮา ง่ายไปข้างหน้าพุ่นน่ะ
เออ
พี่เหมียวมันแกะออกมือแล้วแค่
นี่อันนี้น้องหอมเพิ่นก็
โยกขึ้นซื่อ โยกขึ้น
งานรองจากการเต้น ก็คือรับ
การรับจอบพี่น้องวัน
จ็อบรับจ้างกางเต็นท์ อ้าวขึ้นไปหยังน่ะ
ซื้อ
โอ้ขึ้นไปซื่อๆพะนะ
เอาป้ามาแม่ เต้าเต้า
ลงมาได้
ยกไปเหมือนเลยแม่พี่เหมียวไม่ได้แกะเหมือนด้วยนี่
ลงมาได้
อ้าว อดด่ากันได้บ่น้อนี่เนาะ
มันไม่สี่คน โอ้ย
เต้นผู้ใดเกาะเต๋าเต้นไผเกาะ
ฮะ ครับเนี่ย
เอายกๆๆย้ายๆ
ไงบ้านนางเอกก่อนเพิ่นนั่นคฤหาสน์
เต้น <chuckles> เต้นน้องก้อยชาลินี <coughs> แต่ว่าได้ย้ายแล้วพี่น้อง เอาดงกล้วยคือกันติก้อยชาลินีก็ได้ โอ้ เต๋าได้หม้องไปน่ะ เต๋า โอ้ เต๋าได้หม้องไปนั่น มาแต่ไสอีกผู้นี้เนาะ
แต่เกือบพูด เขาให้ FC ให้
ปั่นมูลกันแล้วบัดนี้ ไปหาสำรวจดงกล้วยก่อน
ฮะ
สำรวจป่ากล้วยก่อนซั้นดอก
เอาเหล็กหน่อยสิ
ฮะ
เอาเหล็กหน่อยสิ
อุ๊ยแม่นบ่ คือว่าคักแท้ เอาเลขจั่งใด
โบ้
ฮะ
ไม่ยังดอก
โอ้ คืออยากเว้า โอ้ยมันมีแต่กกล้วยเนาะอุ๊ย อันนี้พูด คือได้ ก่อนกอนี่ดีแท้พ่อ แบ่งเป็นกอไผกอมันเลยแม่นบ่นี่ <laughs> ป๊าดพ่ออาทิตย์ได้กอหนึ่งแล้ว หลายเครือแท้กอพ่ออาทิตย์แหม
เนี่ยล่ะป้า
โอ๊ย <chuckles>
เจ้ามาบ่ายยังหักให้มันหักโลดบ้างเนี่ยเหรอบ้าง
โอ้ยคือว่าคักแท้พี่
โอ้ย
แล้วบ่น้อนี่เนาะ โอ๊ยก้อยกับกล้วยสินั่งนำกันล่ะบัดนี้เอ้า
เอาอย่างคือข้างบะเนี่ย
<chuckles>
เฮ้อโอ้ย
<laughs>
เอาห้ามพี่แหละพี่เหมียว
ก้อยกับกล้วยก็เลยนั่งนำกันบัดนี้
หอม คุณง่ายง่าย
ได้บ่นั่น โอ้ยพี่น้องนะครับมื้อนี้แต่ละสถานที่ก็บ่คือกันนะครับเต๋าเราได้หม้องใดนี่
บ่มี
เอา เอาดีๆเต๋าอยู่ไส
ปั่นไฟอยู่ผู้เดียว
เป็นเว้าเด้อพี่เหมียวเบิ่งแหน่หอม
พี่เหมียว ไปล้างให้น้าออกนี่
บ่เว้านำพี่เหมียวแล้วซังแล้ว ป๊าดพี่น้องแต่ละหม้อง
บอกว่าฉลาดอยู่
จากเขาว่าคือกางให้ผู้เดียวอยู่ ได้อยู่นำมีหม้องอยู่นำหมู่บ่น้อนี่เนาะ
คุณพระเอกโบยุงหลังคุณอ่ะ
หลังไส โอ้ยบ่ไหวเด้อคันสิ หม้องนั่งก็ได้พี่น้องโอ้ สุดแล้วได้นั่งไสนี่มี
ฝนตกอยู่บ่
อันใด
ไปลูกก็ได้นั่งนี่ตัวนี้
คือว่านั่งไสบุบ่ทันได้เบิ่ง
คุณแม่ ข้างหลังไปอีก
สิเข้าไปใต้ล็อกบ่นี่
เข้าไปอยู่
ได้สัมภาษณ์นางเอกเดะนี่
โอ้เป็นเราจะนอก
พี่เหมียวดังแล้วเดะนี่มาสัมภาษณ์นางเอกเดะนี่
สั่งมาได้ใส่อีก
งุดง่ายๆต่ออยู่ไสก็ได้สินำลงไปสัมภาษณ์เดะนี่ ป๊าดสาวหอม โอ้ยเนาะ สถานที่วันนี้นะครับหมุนไปพี่น้องเดี๋ยวไปหาหม้องนั่งเซาห่มจักบาทก่อนพี่น้อง แดดหลาย พ่อย้ายบ่ พ่อมานั่งใต้ล็อกบ่ อ๋อ พ่ออาทิตย์ย้ายมานั่งใต้ล็อกเพราะว่าฝนสิตกไลฟ์สดบ่
โอ้
เอาหยังคือเทน้ำหัดเจ้าของบัดนี้โอ
หน้าเปียกเจ้าข้อง
บ่มีหม้องอาบปานนั้นติคือได้มาอาบอยู่นี่ โอ้ยไอ้กรรชัยแล้วมาอาบน้ำอยู่ในใต้ล็อกบ่ได้แท้ โอ๊ยเนาะ ให้ดมยาก็มีโอ๊ยเนาะ แต่บ่ยังเด้อพี่เอ๊ยได้ดมยาแล้วคือจั่งศูนย์นั่นศูนย์บรรเทาทุกข์นี่เนาะ หอพักคอยจั่งซี้เนาะ
คือมัน
บ่ไหวจริงๆอ้า ยังมาแหน่เด้อ เจ้าของเพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะเจ้าของอั่นโอ๊ะ เจ้าของกระติกน้ำ
บอกมันไปยกลัง เอาอย่างที่เกียจ
ไสล่ะ
ถุงกับเฮียแล้วเฮียงานเรื่องถุงเฮีย
โอ๊ยเนาะ
โอ้ยน้องก็เลยได้เห็นชูชีพ
<chuckles> เอาพี่น้องร่ำลาซะก่อนคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการที่รับชมเด้อสถานการณ์ สถานที่เรามื้อนี้ก็เป็นประมาณนี้พี่น้องนะครับเล่นกลางป่ากล้วยมื้อนี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจมาให้กำลังใจมื้อแลงอยู่ที่สวนผักตลิ่งชันกทมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ